สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมธนภพมหาดไทยนะครับผู้นำสูงสุดและที่ปรึกษาส่วนสมาชิกครับผมต้องบอกว่า Happy New Year เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะวันนี้เรานะครับเราก้าวเข้าสู่ปี 2565 เป็นปีเสือทองของพวกเรานะชาวโพลีเฮิร์บนะครับและก็ต้องบอกว่าขออวยพรให้กับสิ่งแรกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหารในส่วนของโพลีเฮิร์บและบริษัทของเราประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้นำพาหมู่เพื่อนสมาชิกทุกๆท่านสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จและก็อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเพื่อนๆของเราทุกๆคนนะครับที่ปีใหม่นี้ปี 2565 ปีนี้เป็นปีที่เราฝ่าฟันเป็นปีที่เราผ่าวิกฤตร่วมกันและเราคิดว่าพี่น้องครอบครัวโพลีเฮิร์บทุกๆคนนะครับ ให้ประสบความสำเร็จแล้วมั่นใจว่าสิ่งนี้นะครับจะเป็นปีทองของพวกเรานะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านครับ